ไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศครับผมหมอเก่งๆเมืองไทยของเราก็มีครับผม
อุทาหรณ์สารเหลวต้องพูดแบบนี้เลยว่าทำให้จมูกเนี่ยดูบวมดูใหญ่ทำศัลยกรรมนะฮะเป็นการขูดพวกสารเหลวนะคะที่เคยฉีดมาเป็น 10 ปีนะคะแล้วก็มีการใช้ในส่วนของเทคนิค open ปรับโครงสร้างค่ะใช้กระดูกซี่โครงนะคะมาทำให้เกิดเทคนิคนะคะพิเศษเฉพาะที่โรงพยาบาล SLC
ตอนแรกมันก็อยู่ทรงดีแต่เราฉีดเฉพาะตรงนี้แต่มันไหลเฮ้ยมันต้องถึงเวลาการแก้เอาออกแล้วแหละนะครับผมเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจมูกโตขึ้นอะไรขึ้น
ค่ะ อืม
คุณหมอสุภสิทธิ์สวัสดีค่ะ เป็นยังไงปัญหาเคสนี้กับการที่หมอผ่าตัดให้
ครับปัญหาก็คือฟิลเลอร์ที่เราไม่ทราบชนิดพอเราฟิลเลอร์ออกเนี่ยก็พบว่ามันบางแล้วมันไม่เรียบ
เอากระดูกซี่โครง100%โดยที่ไม่ใช้ซิลิโคน ไม่ใช้สิ่งแปลกปลอมภายนอกร่างกายเลยนะฮะ
สวัสดีครับพี่มา
ตี๋มายจมูกสวยมาก ให้ดูเลยว่าตอนนี้ยังไม่ยุบบวม 100%แบบโอ้ มุมนี้คือเปลี่ยนมาก นี่คือแผล open จะอยู่บริเวณนี้แค่เพียง 17 วันแผลดีขึ้นมาก
ไม่ต้องบินไปไกลถึงต่างประเทศครับผมหมอเก่งๆเมืองไทยของเราก็มีครับผมยังไงก็ตามนะอยากให้มาที่ SLC Hospital ครับแล้วก็หาก่อนมาถามก่อนว่ามันได้ขนาดไหนอะไรยังไงครับผมอยู่ในบ้านเราเนี่ยก็อุ่นใจกว่าครับ
ค่ะ